ครับ สวัสดีครับเราก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นข้อต่อของวิทยุ mobile นะครับ เป็นสี่แฉกนะครับ ก็วิทยุ mobile ตัวนี้คุณก็สามารถต่อเพื่อใส่เสาวิทยุนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ อืม นี่เป็นอย่างนี้นะครับ รูรับมันก็จะเป็นตัวนี้ใส่วิทยุ mobile ตัวนี้ใส่เสาวิทยุแบบ FrankTech จี หนึ่ง เอ็น วี นะครับ จี เอ็น หนึ่ง วี นะครับ แล้วก็เสา FrankTech เอส ที เสาวิทยุดาวเทียมนะครับ เอส ที อาร์ โฟร์ พี เอส นะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ที่ว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับ ขั้นแรกเนี่ยคุณสามารถใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ มันมีข้อเกลียวข้อหมุนนะครับ อย่างนี้ สนใจก็ทักสนใจทักมานะครับ นี่ คุณหมุนเข้าไปประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาสาธิตการใช้งานนะครับ หมุนเข้ามานี้ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู วิธีใช้กันงานผมก็ติดตั้งอย่างนี้ได้นะครับ อ่า ผมจะใส่เสา FrankTech นะครับ จี เอ็น หนึ่ง แอล นะครับ เป็นลักษณะของเสาคล้ายเสายากิ แต่เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ครับของ FrankTech Communication นะครับ อ่า ตัวนี้เสา FrankTech มันสามารถใส่เสาวิทยุได้ วิทยุ mobile ได้นะครับ การใส่คุณก็ใส่หมุนเข้าไป อย่างนี้นะครับ นี่ นี่ มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ ติดตั้งวิทยุ mobile นะครับ อ่ะ ก็ การใช้งานเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า หมุนออกนะครับ หมุนออก ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่า ใส่เสา อ่า สมมุติว่าคุณใส่เสา เรียกว่าเสาวิทยุทั่วไป วิทยุ อ่า handy อ่า ผมก็จะใส่มีตัวน็อตนี่อยู่ อ่า ตัวขั้ว บี เอ็น ซี นะครับ หัวขอ นะครับ หมุนตรงนี้ไปปุ๊บ ใส่ตรงนี้ ใส่ไปปุ๊บ อ่า นี่คุณสามารถใส่วิทยุ mobile ได้นะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ อ่ะ นะครับ ใส่วิทยุ mobile นะครับ นี่ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวมาใส่ให้ดูการใช้งานว่าอ่าใส่วิทยุ mobile เป็นยังไงนะครับ ผมก็สามารถวอลได้คุยได้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูสาธิตการใช้งานครับ
เราก็จะมาดูการใส่นะครับใส่เสา FrankTech จี เอ็น วัน นะครับ จี เอ็น วัน พี จี เอ็น วัน พี นะครับตัวนี้เราก็หมุนใส่นะครับนี่ หมุนใส่เลยนะครับ นี่ โอเคเราหมุนใส่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเรียบร้อย เราก็มาอ่า เรียกว่ามาเปิดวิทยุนะครับนี่ เปิดวิทยุอ่าแบบนี้นะครับ นี่ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ก็เปิดวิทยุนะครับ เปิดปุ๊บ นี่เปิดมาแล้ว นะครับ หนึ่งสี่สี่ ห้าห้า ศูนย์ นี่นะครับ นี่ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ ทดสอบ นี่นะครับ อืม ถอย นะครับ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบอ่านะครับ เสียงมันชัดเจนนะครับ เสียงชัดเจนนะครับ นี่ เห็นนะครับ ทดสอบ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนอ่านะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ ว่าเป็นไง ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน วันนี้วันนี้ฝนตกไหมเปลี่ยนวันนี้ฝนตกไหมเปลี่ยนฝนตกไหมเปลี่ยน ชัดเจนดีเปลี่ยนชัดเจนดี โอเคชัดเจนดีเปลี่ยน นะครับคือการใส่ลักษณะการใส่ นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับใส่เสา เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการติดตั้งเสาวิทยุดาวเทียมนะครับ เป็นยังไงนะครับ ใส่เสาวิทยุดาวเทียมนะครับผมมาใช้วิทยุดาวเทียม เป็นเสาจิ๋ว FrankTech เอส พี ขีด พี ทู โฟร์ พี เอส นะครับ นี่นะครับผมถอดออกมานะครับถอดออกมาปุ๊บอ่าผมจะใช้ ตัวขั้วนี้เราต้องมีตัวขั้วตัวนี้นะครับหัว บี เอ็น ซี นะครับเข้ากับนี้หมุนใส่ไป นี่นะครับหมุนใส่ไปนะครับ แล้วก็ใส่ มันสามารถใส่ได้เลยนะครับใส่ตามร่องปุ๊บนี่ มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ นี่ อ่า นี่นะครับ ใส่ประมาณนี้ นะครับ อ่าดูการติดตั้งเลยใกล้ๆ อ่าเป็นขั้วแบบนี้นะครับ อืม มาดูด้านหน้าอ่ะมาดูด้านหน้า หน้าที่สั่ง เป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ เป็นอัลฟาประมาณนี้นะครับ นี่เปิด เปิดวิทยุมา นี่นะครับเป็นวิทยุโมบายเลย นะครับสนใจทักได้นะครับขั้วเสานะครับขั้วเสา นี่ นะครับ โอเค ก็มาสาธิตให้ดูประมาณนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่าว่า เสาวิทยุโมบายนะครับ เป็นยังไงนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ